ตอนนี้จังหวัดตราดค่ะเดินหน้าฉีดวัคซีน Pfizer ค่ะโดยให้บริการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่ง สอง สามนะคะให้กับทางสี่กลุ่มเป้าหมายหลักค่ะ
ครับ
โดยที่บริเวณลานอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดโรงพยาบาลตราดร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองตราดนะคะ
ครับ
ดำเนินการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า โดยครั้งนี้เป็นการฉีดวัคซีน Pfizer เข็มที่หนึ่ง สอง และสามให้กับทางสี่กลุ่มเป้าหมายหลักนะคะสี่กลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็จะมีเด็กค่ะอายุ สิบสอง ถึง สิบแปด ปี
ครับ
หญิงตั้งครรภ์อายุ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป ผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและกลุ่มผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรังนะคะสี่กลุ่มโดยวัคซีน
ครับ
Pfizer เข็มที่สามที่ฉีดให้เนี่ยจะเป็น booster dose ก็จะต้องเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ทำการลงทะเบียนไว้ล่วงหน้ากับทางโรงพยาบาลตราดแล้วนะคะ
ครับ
โดยต้องเป็นกลุ่มที่ฉีดวัคซีนก่อนหน้านี้เนี่ยฉีดซิโนแวคหรือซิโนฟาร์มครบสองเข็มมาแล้วถึงจะมาได้เข็มสามเป็น
ครับ
Pfizer booster dose โดยการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ก็จะมีเป้าหมายดำเนินการกว่า หนึ่งพัน โดสนะคะที่จะฉีดให้กับประชาชนซึ่งการให้บริการฉีดวัคซีนในครั้งนี้มีอาสาสมัครเหล่ากาชาดจังหวัดตราดปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตราดเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดตราดโรงพยาบาลตราดและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ครับ
ที่มาอำนวยความสะดวกค่ะให้กับประชาชนพร้อมกับแนะนำในเรื่องของข้อปฏิบัติการสังเกตอาการหลังจากที่มีการฉีดวัคซีนไปแล้วด้วยค่ะ
ครับ